สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดูนะคะ อันนี้ของขวัญนะคะหลานสาวบอกว่าของขวัญคริสต์มาสนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะไม่ค่อยได้เจอกันวันนี้ก็เลย เอ่อเอามาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาให้นะคะดูก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะยังไม่ได้แกะเลยนะคะเนี่ยมาดูกันเลยค่ะ นะ มาดูนะคะของขวัญคริสต์มาสกับปีใหม่นะคะเขาบอกว่า เขาบอกว่าจะให้ตังก็เอ่อเอ่อน้าตังเยอะแล้วเขาบอกงี้ก็เลยให้แต่เอ่อ ให้แต่ของขวัญนะคะ ไม่ว่าอะไรไม่รู้อะไรเหมือนกันดูก่อนค่ะ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มโอ้ยกระเป๋านะคะกระเป๋าสีแดงนะคะกระเป๋าสีแดงเลยนะ นี่ค่ะ โอ้เห็นว่าน้าชอบนะคะน้าชอบ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะกระเป๋าสีแดงค่ะสวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะสวยมาก มาให้ดูนะคะว่า นะคะ สีแดงค่ะ นี่นะคะมาตั้งดูมัน อ่านี่ไหมสวยไหมคะ มันจะกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ อ่าสวยนะคะสวย ค่ะเดี๋ยวถ้าไงก็คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มาดูข้างในนะคะมาดูข้างในนะคะหลานสาวนะคะหลานสาว นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นประมาณนี้เลยนะ มีอะไรบ้างเนาะข้างใน นี่ค่ะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะมีสายด้วยนะคะมีสายด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะสวยขอบคุณค่ะคุณหลานสาวก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ